Pandas เป็นชื่อแพ็กเกจของ Python ถูกออกแบบมาเพื่อจัดการกับข้อมูลแบบตารางโดยเฉพาะหลักหมื่นหลักแสนถึงระดับ Big Data ไปเลย ใครที่อยากจะต่อยอดมาทำอาชีพ Data Scientist เราก็จะต้องทำงานเพื่อที่จะเตรียมข้อมูลในการเข้าโมเดล Machine Learning ซึ่ง pandas จะเป็นตัวที่ตอบโจทย์ที่สุด สวัสดีครับ ก็ผมชื่อเกรซนะครับสรณภพเทวปฏิคม ปัจจุบันเป็น Data Scientist อยู่ที่กรุงไทย Infinitas ครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนทำงานสาย Data มาก่อนแล้ว หรืออาจจะเป็นคนเพิ่งจบมาก็ได้ แล้วอยากจะลองดูว่า Data Science เนี่ยเวลาเขาเขียนโปรแกรมกันเนี่ยเล่นกับข้อมูลยังไงนะครับ คอร์สนี้จะเป็นก้าวแรกแล้วก็เป็นรากฐานที่สำคัญมากๆนะครับในการที่จะทำงานทางด้านสาย Data Science สำหรับทักษะที่คุณจะได้รับไปเลยหลังจากจบคอร์สนี้นะครับก็คือการได้ทำงาน Data Science Project แบบเต็มรูปแบบนะครับ ข้อมูลที่เราจะเอามาเล่นกันในโปรเจกต์มีทั้งข้อมูลของแฟนเพจ Skooldio นะครับ แล้วก็ข้อมูลนะครับยอดขายของแพลตฟอร์ม Lazada นะครับ เราจะดูกันเลยว่าการทำงานที่เป็นโปรเจกต์ Data Science จริงๆเนี่ยตั้งแต่ Set up Project ยันกระทั่งได้ Insight นะครับนำไป Take Action ต่อได้เนี่ยมันจะต้องผ่านอะไรมาบ้าง โพสต์แบบไหนมันถึงจะปังนะครับ การที่มีคำว่าฟรีอยู่ในโพสต์ของเราเนี่ยมันจะช่วยทำให้ไวรัลได้จริงหรือเปล่า เขียนโค้ดแค่ไม่กี่บรรทัดก็ได้คำตอบแล้วครับ และเหนือจากนั้นนะครับผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยนะก็จะต้องต่อยอดไปทำ Big Data ใช่ไหมครับ การที่คุณจะไปเล่นกับข้อมูลระดับใหญ่เนี่ยโค้ดของคุณไม่ใช่แค่ว่าทำแล้วได้ผลออกมานะครับ แต่มันต้องมีประสิทธิภาพ มันต้องรันออกมาแล้วได้ผลลัพธ์ได้เร็วด้วย ซึ่งระหว่างทางในคอร์สก็จะมีสอนให้ด้วยครับ มั่นใจได้เลยว่าจบคอร์สนี้ไป สามารถทำ Data Science Project ได้ก่อนที่จะไปต่อยอดเป็น Machine Learning ครับ และถ้าเกิดพวกคุณพร้อมแล้วที่จะเริ่มลงมือทำโปรเจกต์ Data Science แบบของจริง เขียนโค้ดจริง แบบเต็มโปรเจกต์จริง ๆ นะครับ ก็มาพบกันได้ที่ Skooldio Studio ของคนอยาก Upskill แล้วเจอกันนะครับ